สวัสดีครับผมน้าน๊อต channel ครับผมวันนี้ก็มาเปิดคลิปกันเลยครับ วันนี้เป็นปลาแปบครับมาลอยปลาแปบให้น้าๆดูครับผม
นะครับตามสัญญานะครับ
ครับ นี่ครับ
ก็ลงไว้ประมาณสัก20 นาทีนะครับโอ้โห ขาวโพลน นะฮะ ลงไว้ประมาณสัก20 นาทีนะครับ ปลาแปบจะตัวไม่โตนะครับก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ มาดูกันว่าได้เยอะหรือเปล่า
เอากระมัง ครับใครว่างๆพรุ่งนี้นะครับ เรียนเชิญครับ
ปลดปลา
ที่บ้านครับ
โอ้โห ผมบอกเลยนะผืนนี้ต้องมี30 บวกนะน็อต
ก็เป็นไปได้ครับ ปัญหาเดียวเลยครับปัญหาเดิมครับ
อะไรครับนะน็อต
ใครจะเป็นคนปลดครับ
นะครับทุกตารางนิ้วเลยนะฮะใช้คำว่าทุกตารางนิ้วนะฮะ โอ้โห ก็นะ request มาครับไม่ request เนาะ บอกว่าอะไรนะจะลอยปลาแปบให้ชมนะครับก็ลอยให้ดูแล้วนะ
ก่อนหน้าหัวห้ามครับ
ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการลงไข่นะครับก็ลงเสร็จปุ๊บก็ นั่งกินน้ำได้ขวดนึงนะฮะแล้วก็ออกกู้ได้เลยนะฮะ น้องน็อตบอกพอแล้ว ไม่ไหวปลด
เอาเรื่องครับเอาเรื่องผมครับ พรุ่งนี้ครับ
นี่คือปาก เอกใช่ไหมนะ
ครับ ผืนเดียวครับ
นะฮะ ตะกี้น้าน็อตบอกว่าอะไรนะ <laughs> ทอดแหปลาไม่เข้าโมโห นะ
ดูแล้วก็น่าจะทั้งผืนนะครับ
เอาเรื่อง นะฮะนาท่านใดครับสนใจนะครับปลาแปบนะครับติดต่อน้าน๊อตได้เลยนะฮะ
ไม่ได้สนใจซื้อนะครับสนใจปลดครับ มาก่อนครับ
นะครับตะกี้ระหว่างลงปลาแปบนะครับก็ มีปลาใหญ่นะครับพุบ บ๊อบเขาให้นะครับไม่รู้โดนตรงไหนนะ โอ้โหทั้งผืนนะ ทุกตารางนิ้ว
ดูแล้วน่าจะเต็มกระมังครับ
ทุกตารางนิ้วเลย
ดีครับเป็นปลาแปบครับถ้าเป็นสังกวาสครับนึกไม่ออกเหมือนกัน
โอ้โหไม่ใช่น้อยนะน้าน๊อตนะ
ครับ
โอ้โหมหาศาล บอกเลยนะน้าน๊อต งานนี้นะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว
ไปกันต่อ
นะครับทุกตารางนิ้วจริงๆ นะครับระหว่างนี้ก็ปล่อยน้าน็อตสาวไว้นะผมก็จะลาน้ำไปเรื่อยๆ
ดูครับ
ตายแล้ว
พี่ๆนะอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปครับ เดี๋ยวจะมีปลาใหญ่ให้ชมกันครับ ฤดูการลอยปลาใหญ่ครับ
โอ้โหทุกตารางนิ้วเลย นะฮะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว เคยมีแบบปลาน้ำเงินอะไรมางับลูกปลาแล้วติดไหมครับน้าน็อต
ก็มีบ้างครับ ขอหักเงี้ยงครับ แต่ก็ว่าเจอต้องหักเลยครับ
ถ้าวันนั้นเดี๋ยวจะเป็นปลาโอ้ยนะฮะ
มั่วๆกันอย่างนี้ไม่ได้ครับไว้ใจไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องไปสาวลงถังแข็งครับผมก็คงไม่ปลดแล้วครับ นอนก่อนครับ
<coughs> นะฮะบอกให้เลยนะครับผืนนี้ต้องมี30บวกนะ
คงต้องมีครับ วันนี้ยังไม่เยอะนะครับตามจริงก็เยอะกว่านี้ครับ
นะครับมาไม่ถูกวัน
แต่วันนั้นไม่ได้ถ่ายมาครับ
นะครับวันนั้นมาแต่ไม่ได้เอาขายมานะครับมาทอดแหอย่างเดียวเนาะ
ครับ ก็นี่แถวนี้ก็จะหนักนะครับ
ให้ตายเถอะพระคุณเอ๋ย
<laughs> ไม่ตายจะพวกคุณเอ้ยคนปลดนะพวกคุณเอ้ย
ต้องมี2 ชั่วโมงนะผมว่าน่าจะเกิน2 ชั่วโมงนะ
น่าจะเกินครับ ตอน ได้ก็อยากได้เยอะครับ พอนึกถึงตอนปลดแล้วไม่อยากได้ครับ
<laughs> นะครับอ่ะจะฉายลงไปในทิวน้ำให้ดูนะครับนี่ไง
ก็ จะติดซะเลยกำเหลือเกิน
นะครับผมจะฉายลงไปในทิวน้ำให้ดูเนาะ ว่ามันเยอะจริงๆนะครับปลาแม่น้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่หาปลาบ่อนะ ครับปลาบ่อใครมาเลี้ยง น้าน้อยเคยบอกว่าอะไรนะ ปลาสร้อยเหรอน้าบอกว่าโอ๊ยปลาบ่อนะไม่มีนะครับ แถวบ้านผมไม่มีใครเลี้ยง
ยังไม่เคยเห็นใครเลี้ยงปลาสร้อยครับเนี่ยครับ ขายแค่400 เมตรนะครับ
โอ้โห400 เมตร
ทั้งผืนนะครับ ปลาสร้อยตัวที่สวยครับ
ป <coughs> ลาสร้อยอีกแล้ว
ท้า
มั่ว <laughs>
ปลาแปบครับตัวที่สวยทาปากแดงมาเลยครับ
นะปลาแปบนะฮะ
ก็ดูแล้วน่าจะเต็มกระมังพอดิบพอดีครับ อาจจะพูนหน่อยครับ ติดหนักหน่วงเหลือเกินครับดูครับ
โอ้โห
เสนาทบ้านผมครับ ถ้ากินปลาแล้วไม่ซื้อหมูซื้อไก่กินก็คงจะรวยครับ
นะครับเยอะจริงๆนะผืนนี้โอ้โห นี่แค่ลงไว้วันสักกี่นาทีนะน็อต20 นาทีเนาะ
ไม่
ไม่ถึงดีด้วย
ประมาณแล้วไม่ถึงแล้วครับ10 นาทีก็เรียนเชิญแล้วครับพี่ๆนะได้อยู่ใกล้บ้านครับ
<laughs>
ขอร้องครับ เดี๋ยวแบ่งปลากันไปกินครับ
นะครับโอ้โหทุกอนูจริงๆนะฮะ เหมือนน้าน็อตจะถอดใจกันในการปลด
สาวไปนั่งลึกไปครับจะปลด กับใครดีครับแล้วพรุ่งนี้วันจันทร์ครับ น้ำตาจะไหล
<laughs> หลงไม่ดูวันนะ
ลงไม่ดูวันครับตอนแรกว่าจะลงวันศุกร์ครับ
ครับ ถ้านะครับหน้าน้ำมานะครับน้ำเริ่มแบบเยอะๆนะครับเต็มตลิ่งนะ
หน้าน้ำแดงครับ
ครับหน้าถ้ามีน้ำท่วมอีกนะถ้าปีนี้มีท่วมอีกนะเดี๋ยวจะพาไปชม ตีปลาท้องคุนะครับตีเหยื่อปลอมปลาท้องคุกันนะผมบอกให้เลยว่าโคตรมันนะฮะ ผมก็ รอบที่แล้วไม่ได้ทำคลิปเนาะ นะครับตีครึ่งชั่วโมงพอครับผมนะฮะผมบอกให้เลยคนทำร้องนะครับมีเป็นกระสอบ นะปี
น่าจะล้นกระมังครับตอนแรกว่าจะเต็ม
ที่แล้วนะฮะปลาท้องคู่นี่นะครับ
นี่ น้าต้น กอภาพซ้ำหรือเปล่าครับทำไมไม่หยุดเลยสาว
<laughs> นะครับไม่ซ้ำนะฮะ
เหมือนกอภาพถอยหลังหรือเปล่าน้าต้น
ไม่กอฮะคนอย่างผมไม่เคยเมคนะไม่เมคครับไม่เมคไม่เมคไม่เน้นเมคครับ
ไม่ได้กอถอยหลังนะ โอ้ นึกว่ากอถอยหลังเดี๋ยวน้าเขาจะว่ากอภาพถอยหลังอีกดูครับ
นะฮะ โอ้โห
ล้นกระมังครับ เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหล ไขจะปลด
วันนั้นมาลงยังได้ไม่เท่านี้นะ
ครับ
ขนาดวันนั้นไม่เท่านี้ยัง30 โลเลยนะ
มัน
ใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้ขนาดนี้
วันนี้ก็ต้องมี40ต่ำๆครับ ถ้าผมคนเดียวก็ กดไปขายของไปก็น่าจะเย็นๆนะครับ แต่ปลาไม่เสียนะครับอยู่ในถังน้ำแข็งครับ
นะครับกลัว นะน้าน๊อตแก้ง่วงน้าน๊อตนะครับพรุ่งนี้นะครับก็น้าน๊อตก็ขายของไปปลดไปนะ
แหมถ้าเป็นปลาซิวอย่างนี้ครับรวยครับ
รวยไหม
รวยครับโลละ100ครับ
ปลาซิวโล100นะครับปลาแปบโลเท่าไหร่ครับ
25-30ครับ
25-30นะครับ
ปลาซิว120ครับไซส์ใหญ่ครับ
เอาไปทำอะไรครับเนี่ยเมนู
คิดไม่ออกครับ ยังไม่ทันไปถึงเมนูครับคิดตอนปลดอยู่ครับ
<laughs>
เมนูยังไม่ต้องถามครับถามว่าตอนปลดก่อนครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียว
ครับผม พูนกระมังครับตอนแรกคิดว่าเต็มครับไม่เต็มครับ
พูน
พูนครับล้นไปครับเดี๋ยวถอยหลังแล้ว
นะครับ ถอยหลังนะฮะ
ต้อง
นะครับก็เหลืออยู่อีกประมาณสัก50-60 เมตรนะครับถึง ชายตลิ่งนะครับ
ใช้มอเตอร์ไกด์ถอยหลังครับ
มันได้ใช้มอเตอร์ไกด์นะครับใช้ผมนี่แหละฮะ
นี่ครับนี่ครับ
ปลาอุ้ยครับ
ปวดครับนี่ครับ
ปลาโอ้ยนะฮะ
โอ้นี่ครับนี่ครับเลือดครับ เจ็บจริงครับไม่ต้องใช้ตัวแสดงครับ
สั่งไหมฮะ
ก็หายง่วงนิดหน่อยครับพอได้แก้ง่วงครับก็ โดนทุกคืนนะครับ
เหมือนเอาคลิปมาเล่าเรื่องใหม่ยังไงก็ไม่รู้นะ
ต้นให้มันเอียงนู้นดิ ให้เอียงเห็นแนว
นะครับอ่ะให้เห็นแนวนะ
โอ้โห
น้ำมันไหลนะฮะ วายตายแล้วครับ
เอาเรื่องครับ
โอ้โหยิ่งตรงนี้ยิ่งแน่นนะ
หนาแน่นครับ แน่นเกินไปไหมครับ ครับ ดีไม่เอาข่ายมาต่ออีกผืนครับ
ที่นอนขยำไม่ใช่อะไรนะฮะ ก็เป็น ขนมปังเหลือนะครับขนมปังเหลือจากการตกปลานะครับก็เอามา หวานไว้นะครับมันก็เลยเข้าเยอะขนาดนี้นะฮะเพราะว่าปลาพวกนี้จะชอบนะฮะ ผมบอกเลยนะครับน้าน๊อตพวกนี้นะ ยาวไปยาวไป
โอ้โห
เฮ้ยปลาใหญ่ติดเบ็ดก็น่ะติดข่ายไหมน่ะ นะครับผมก็พยายามพายเอียงตามน้าน๊อตนะ
ก็ติดเกินไปครับ
<laughs>
ตอนแรกก็อยากได้ครับ
ตอนนี้นะครับ
ไม่ค่อยอยากได้เยอะขนาดนี้ครับ ผมบอก น้าๆหลายท่านแล้วครับ อยากได้ปลาแปบอยากได้ปลาแปบผมบอกแล้วว่ามันหาคนปลดยากครับ มียายเขาบอกยายเขาคนที่อยากได้ปลาแปบ3 โลเขาบอกว่าเอามาดิยายปลดเองยายปลดเป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายไม่มาจะหวดยายให้เดี๋ยวก่อน
ครับ ถ้ายายปลดก็ผมบอกเลยครับ ไม่คุ้มค่ายาครับ
โอ้โหไงทุกอนูจริงๆนะ โอ้วาดใหญ่ระวังนะฮะ
เดี๋ยว หายง่วงแล้วครับ
โดนวาดใหญ่จึกเดียวนี่ถึงอะไอ้ยานะฮะ
ก็คงจะกลับบ้านเลยครับ ไม่
น้าน็อตพูดเหมือนบันทอนว่ะ
คงต้องทอดแหกันแล้วเก็บแรงไว้พรุ่งนี้เช้าครับ
เหมือนบันทอนนะน็อตยังไงก็ไม่รู้นะฮะ นี่คือผืนเดียวนะฮะบอกเลยว่าผืนเดียวนะฮะ
เรื่องจริง
นะครับช่วงนี้ก็ประมาณสัก5 เมตรถึง10 เมตรสุดท้ายนะครับก็ไม่ค่อยมีปลานะครับไม่ค่อยมีนะครับพอดีตะกี้กล้องมีปัญหานะฮะ นะครับก็กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ เป็นไงครับน้าน็อตขอสัมภาษณ์ดูหน้าน้าน็อตครับ
ผมบอกเลยว่า
ตาลอยๆนะน้าน็อตนะ
50 โลครับ
นะครับเหมือนตาลอยๆนะครับ
ไปครับกลับครับวันนี้
นะครับ ไปนะฮะกลับกันนะครับเดี๋ยวไปดูตอนสาวเข้าตู้น้ำเย็นและไอ้น้ำแข็งแล้วกันเนาะ
น้ำแข็งครับ ครับก็มาดูผลงานครับผมนี่ครับ ที่ เก็บมาเมื่อกี้ครับ เวลาแช่ก็ต้องแช่ถังใหญ่อย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ถึงน้ำแข็งครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่ๆนะว่าน้อยครับดูที่กระมังครับนี่ครับ
ล้นนะฮะ ล้นนะฮะ
ล้นกระมังครับวันนี้ครับ
โอ้โหเต็มคาราเบล
ยังโหดครับ ได้ว่าโหดแล้วครับ ผลปลดบอกโคตรโหดมากครับ
โอ้โหดโหดสัตว์รัสเซียเลยนะ
โหดจัดครับดูครับ
ครับเดี๋ยวพาไปชมฝั่งนี้เนาะ นี่ฮะ นะครับการลงน้ำแข็งของน้าน็อตนะครับก็น้ำแข็งลงก่อนนะครับแล้วก็จะไล่เป็นชั้นๆไปนะฮะ
ถึงน้ำแข็งครับ
นี่
เยอะจริงครับ
คนปลดนะครับบอกให้เลยครับเตรียมตัวครับผม มือไม่แตกธรรมดานะครับเลือดสาด
ก็ใครว่างครับมารับจ้างปลดได้ครับพรุ่งนี้ครับ ถ้าจ้างปลดคุ้มครับอย่าให้คุ้มแน่นอนครับ
นะฮะโอ้โหดูฮะ นะทำไมถึงต้องแช่ขนาดนี้นะครับเพราะถ้าผมสองคนนั่งปลดนี่คืนนี้ก็ไม่น่าจะเสร็จนะฮะ
ครับก็ดึกแล้วครับมันก็ไม่ไหวครับนั่งปลดพักผ่อนครับ
นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
นะครับถ้าปลดนี่ก็ต้องมีอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง อย่างน้อยนะฮะ โอ้โหให้ตายเถอะ ทุกอโน นะจ๊ะ โอ้ย
ผมก็ว่า
นะครับก็ถือว่าเยอะจริงๆ แม่นะน็อตนี่ โหดจัดเลยนะ
ไม่ใช่เยอะจริงๆครับเยอะเกินไปครับ ดูในกระมังครับ
เยอะอันนี้กำลังเบอร์ใหญ่สุดนะฮะ
ครับ กระมังที่ลอยข่ายปลาใหญ่แม่น้ำครับ ล้นครับอันนี้
โอ้โห
แบบแล้วไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
นะน้าน็อตมีอะไรฝากนะไหมครับ
ก็ ฝากกดติดตามช่องนะครับ น้าน๊อต chanel ครับผม ก็จะมีคลิป หาปลาหา ปู หาอะไรลงมาเรื่อยๆครับคลิปตกปลาครับ เกี่ยวกับหากินนะครับผม
นะครับ ใครอยากให้น้าน๊อตทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ
ครับผมแต่ก็ไม่ได้ทำให้ตามคอมเมนต์ตลอดนะครับ ก็ มือใหม่ครับ เพิ่งหัดลงครับผม ก็ฝากพี่ๆนะกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็ คงได้เวลาแล้วครับผมเพราะเดี๋ยวผมจะรีบเอาปลาลงครับเดี๋ยวจะดึกครับผม ก็กว่าจะลงเสร็จก็น่าอีกสักครึ่งชั่วโมงครับ เพราะต้องไล่น้ำแข็งอะไรอีกครับ โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากเลยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมน้าน๊อต channel ครับผมก็ วันนี้ก็พามาชมครับนี่ครับ ปลาแปบครับผมไซส์สวยๆครับ ก็ ถ่าย400 เมตรครับก็แบบนี้ทั้งผืนครับนี่ครับ
เหมือนจะไม่เยอะนะน้าน๊อต
ก็
นี่ฮะ
ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับนี่ครับอยู่ในถังแล้วครับ
นี่ครับ นะครับลงไปนี่ก็น่าจะมี200 เมตร
ครับก็ลง้
นะโอ ย
ล้นกระมังครับวันนี้ครับ ก็ฝากนะครับ